Counting double digit thousand stacks.
ทับแล้วก็ทับอีกทับจังใดก็บ่ติดโอ้ยคือมังงุดหงิดแท่นอ เห็นแล้วบอกค่อยถึกใจ ก็ทับหลายเทื่อกะดอนั่นมันควายผู้ใดพอ
ห้วยพอนี่ล่ะ
เอาเว้ามาเบิ่งเป็นจังใดเจ้าได้ควายมาแต่ไส ได้ควายบ้านใดละพอ
อันควายบันแพง
แล้วเจ้าซื้อมาได้จังใดหูบอว่าเขานั้นหลอกขายควายเขาเป็นหมันพวกพอ
ห้วยมาสร้างมาแท้
อ้วนตันสันไงจังสี เขาโค้งจังสีคอยว่าควายเขามันเป็นมันเลี้ยงไปก็ซ้ำนั้น เฝ้าขายปันกันโลดพอ
สิขายจังได
ควายพอเป็นมันควายพอเป็นมันควายเจ้าเป็นมันเอาไว้เฮ็ดพันบ่ได้เลี้ยงไปกะขาดทุนเฝ้าขายมาหมุนมาใส่ปันคนเคืองกะได้แบ่งใส่ซอยการมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพอเป็นมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพ่อข่อยเป็นมัน ควายคือสิทับต่อบ่ไหวคือสิทับต่อบ่ได้เจ้าทับแทนควายบ่พอทับไปพ่อทับแม่ทับแม่แล้วเจ้าซื้อมาได้จังใดหูบ่ว่าเขานั้นหลอกขายเฝ้าทับแทนควายเลยพอ
พ่อไปทั่วนะมึงก็ได้ ทับกระทับเนาะลองเบิ่ง
เอาแม่พ่อเอาแม่เอาแม่แมวล่าแมวล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นน่ะฮือนำแม่พ่อนำเลยพ่อนำเลยนำ
อ้าวโอ้เขาทายอยู่เว้ย
อ้วนตันสันไงจังสี เขาโค้งจังสีคอยว่าควายเขามันเป็นมันเลี้ยงไปก็ซ้ำนั้น เฝ้าไข่ปันกันโลดพอ
โอ้ยอย่าให้ขายตัวเว้ยเสียดายมันมา
ควายพอเป็นมันควายพอเป็นมันควายเจ้าเป็นมันเอาไว้เฮ็ดพันบ่ได้เลี้ยงไปกะขาดทุนเฝ้าไข่มาหมุนมาใส่ปันคนเคืองกะได้แบ่งใส่ซอยการมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพอเป็นมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพ่อข่อยเป็นมัน ควายพอเป็นมันควายพอเป็นมันควายเจ้าเป็นมันเอาไว้เฮ็ดพันบ่ได้เลี้ยงไปกะขาดทุนเฝ้าไข่มาหมุนมาใส่ปันคนเคืองกะได้แบ่งใส่ซอยการมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพอเป็นมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพ่อข่อยเป็นมัน
ห่วยพอไปว่ามามันสิลอกกูไปนำควายตัวนี้โอ้ยลำบากเว้ยมีควายก็ได้
ห่วยก็ว่าแม่นเจ้าตัวเลี้ยงนี่ไหม
ลำลีลำไรยากแต่นำควายตัวเดียว
ขายรถพอขายรถขายรถผมว่าขายเลยขายเลย
โอ้ยจักมันหยังดอกเว้ย
คุยอีพอ
นี่เป็น บินเซินไปทางไหนนอพอนอ เออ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  นี่คือลีลาทาพรศิลปะของลำเพลินเฮา สาวน้อยเพชรบันแพงอนุรักษ์สืบสานต่อโดยคุณพ่อสงกรานต์สืบสานต่อมาจากคุณพ่ออตตาพัฒนาลำเพลินจนมาหอดรุ่นลูกรุ่นหลาน สืบสานต่อโดยมีแม่สุภาพนามวงศาผู้เสาหลัก หนุ่มโจยมนินผู้บริหารงาน พร้อมด้วยป๋าอำนาจและทีมงานครอบครัวหน้าวงศาสู้ปู่สุคนที่พยายามอนุรักษ์ศิลปะของลำเพลินให้อยู่คู่อีสานบ้านเฮา โอ้ยจะเป็นเพิ่นผู้ดีแห้งเนาะป้าแป้งแต่งตัว เอาท่าเข้าไปมันสิเข่านาบ่ล่ะเกี่ยวเข่ามาบ่แม่นนาแลนาลอกเบิดละติ เอาท่าแป้งแต่งตัว ปัดแป้งเบิ่งทรงผมให้ดีๆให้งามๆส่วนกันเที่ยวบุญเที่ยวงานสตัวอีสานบ้านเฮา สิส่วนกันไปใส่นอพออาทิตย์สิผ้าลูกผ้าเต้าไปใส่นอมือนี่ นี่เป็นการสืบสานงานต่อศิลปะ อีสานบ้านเฮาในศาสตร์ศิลป์ของแขนงของลำเพลิน สิให้อยู่คู่อีสานบ้านเฮาตราบนานเท่านาน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ตอนนี้ก็ยังยากอยู่ดอกพี่น้องเนาะในการโลกในการพามากำลำเพลินลำซิ่งพาพี่น้องมามวนซืนกับการแสดงชุดสาวน้อยเอวไว นี่เป็นการไล่ล่ำเอกลักษณ์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเป็นลีลาการฟ้อนศิลปะของลำเพลินโดยพ่อพญาอาทิตย์ศรีอุทัย น้องแก้มสกาวเดือน น้องรถเมย์กนกพร น้องต้นกิตติพงศ์ น้องปลายสุภาวดี น้องตาตา ส่วนด้านหลังครับพระน้อยเพชรบ้านแพงน้องชมพู่สุภาวดี น้องอังเปา